สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ ขอให้ happy happy ทุกๆคนนะคะ วันนี้มากับหัวข้อว่า อย่าเอาความรีบมาลงที่ฉันนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่น้องๆทักพี่เข้ามาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับว่า พี่หญิงคะรีบมากเลยเนี่ย หนูรีบใช้คะแนนมากเลย จะเอาวันที่ สิบห้า นี้แล้ว จะเอาวันที่ ยี่สิบ นี้แล้วนะคะ คือรีบมากนะคะ แล้วก็แบบอุ้ยหนูจะทำได้ไหม สวัสดีค่ะน้องมอน แบบว่าหนูจะทำได้ไหมเนี่ย หนูมีเวลาอีกแค่ ห้า วัน มีเวลาอีกแค่ สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่หญิงสวย โอ้โห ขอบคุณค่ะ อ่า ก็ ถามว่าได้ไหมนะคะ สวัสดีค่ะขนุน เฮ้ยขนุนแบบบอกว่าไม่มีเวลาเรียนคอร์สอะไรนะ ตอนนี้หนูยังไม่ว่างเรียนคอร์ส Ready to Read ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราจะจริงๆพี่จะให้เริ่มเรียนกันก็คือบีน่าสวัสดีค่ะ ก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภานะคะ Ready to Read นะคะ ก็เรียกว่าเป็น Masterpiece ของพี่เลย น้องเกมสวัสดีค่ะ ถามว่า อย่าเอาความรีบมาลงที่ฉันนะคะ เอาแค่ความรักมาลงที่พี่ก็พอนะคะ สวัสดีค่ะพี่หญิงวันตรุษจีน สวัสดีค่ะ จริงๆก็คือรีบได้ค่ะทุกคน อ่า นี่บอกว่าอยากได้ reading สี่ร้อย มีสอนไหมครับ นี่ไงคอร์ส ready to read ได้เลย เพราะว่าเป็นคอร์สใหม่ล่าสุดของพี่เลยนะคะ พี่ตั้งใจทำมา แล้วก็ทำจากประสบการณ์ตัวเองอะ่ะ การที่ตัวเองแบบอัพคะแนนขึ้นมานะ พี่บอกเลยว่าทุกครั้งเวลาพี่สอบนะคะ คือสอบมาหลายครั้งมากเนี่ย คะแนน part ฟังเนี่ย คือมันแบบเกือบเต็มหรือเต็มอยู่แล้วนะคะ ของแต่ละครั้งนะคะ ถ้ามันจะไม่เต็มมันก็จะหักไปแบบห้าคะแนน สิบ คะแนนนะสำหรับ part ฟังอะ่ะ แต่ part อ่านนะคะแนนขึ้นยากมาก โอ้โห หัวใจรัวมาก ขอบคุณมากๆค่ะ part อ่านคะแนนขึ้นยากมากค่ะ เพราะว่า part เจ็ดนี่แหละเป็น part สำคัญเลยนะคะ มีคะแนนมากถึง ห้าสิบสี่ ข้อคือเกินครึ่ง เพิ่งไปสอบมาทำไม่ทันหลายข้อเลยครับ นี่ไง ก็คือเป็น part ที่เจ็ดนี่แหละค่ะ ที่เราจะต้อง เพิ่มคะแนนเข้าไปนะคะ พี่ผ่านมาทุกบททดสอบอะน้องส้มสวัสดีค่ะ บอกว่าเพิ่งไปสอบมาทำไม่ทันหลายข้อ อยากได้ หกร้อย คะแนนมีคอร์สไหนบ้างคะ หกร้อย คะแนนเนี่ยได้ทั้งคอร์สออนไลน์เต็มรูปแบบนะ แล้วก็คอร์ส Ready to Read ต้องดูว่าตอนเนี้ย part ฟังเราทำได้ดีหรือยัง ถ้า part ฟังกับ part อ่านเราพอๆกันอะจะต้องเป็นคอร์สออนไลน์เต็มรูปแบบนะคะ ก็จะมีทั้ง part ฟังแล้วก็ part อ่าน แต่ว่าถ้าเป็น น้องเตยสวัสดีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าใครได้ part ฟังดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องเอาคะแนน part อ่านเพิ่ม ซึ่งคะแนน part อ่านเพิ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ยากมาก เพราะว่ามันต้องอาศัยความละเอียดนะ สวัสดีค่ะน้องโฟม โอ้ยคิดถึง สวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ เหมือนมาแบบว่ารวมรุ่นศิษย์เก่าที่สอบผ่าน เดี๋ยวน้องเตยจะต้องรีบตามไปน้องเตยบอกว่าเพิ่งไปสอบมาแล้วก็ศูนย์สอบส่งมา อี เอ็ม เอส ทำทำคะแนนหายนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวต้องรีบติดต่อศูนย์สอบนะคะ ทำได้ไม่ดีทั้งคู่เลยค่ะ อ่าต้องเป็นคอร์สออนไลน์เต็มรูปแบบนะคะ พี่หญิงสวยมากค่ะวันนี้โอ้โห ตังเม ก็ว่าไป <laughs> ใช่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ เอ่อ พี่จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่หัวข้อของเราก่อนก็คือว่าอย่าเอาความรีบมาลงที่ฉันใช่ไหมคะให้เอาความรักก็พอ พี่จะบอกว่าคอร์สของพี่เนี่ยเป็นคอร์สที่ จะว่ารีบก็ไม่เชิงนะ แต่จะว่าไม่รีบมันก็ระยะเวลาน้องๆระยะเวลามันสั้นที่สุด คือคอร์สเนี่ยสามารถสวัสดีค่ะ เรียนทั้ง part ฟัง part อ่านนะมันครบทุก part อะแล้วก็ ไม่ใช่แค่เนื้อหาค่ะ คือพี่สอนตะลุยโจทย์ด้วยนะคะ ในคอร์สที่เป็นคอร์สออนไลน์เต็มรูปแบบ แล้วทั้งเรียนทั้งทำข้อสอบรวมกันแค่สิบสองชั่วโมงเองอะทุกคน คือเรียนแค่สองวันคือจบอะวันละหกชั่วโมงนะคะ คือไม่ได้เรียนเต็มแบบว่าเอียด แต่ถ้าเราแบบอัดแน่นรีบมากนะคะชันลงสวัสดีค่ะ อัดแน่นรีบมากวันเดียวก็คือจบเลยอะสำหรับคอร์สพี่นะคะ ถามว่าเหมาะสำหรับคนที่รีบไหม ก็ถ้าดูตามเนื้อหาและระยะเวลาคือรีบได้เรียนได้ แต่ว่าเราจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหน แล้วจำได้มากน้อยแค่ไหนตรงนั้นน่ะคือประเด็นนะคะ ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจำได้ไหมนะคะ ที่เราเรียนไปอ่ะจำได้แค่ไหนนะคะ แล้วก็ต้องเอาไปลองทำข้อสอบ เพราะว่าพี่จะบอกว่าในคอร์สเนี่ยมันสั้น เพราะว่า พี่คัดเนื้อหามาที่เฉพาะที่ใกล้กับข้อสอบจริงที่สุดที่ตัวเองอ่ะไปทำมานะคะไปทำไปสอบมา แล้วมันเลยได้หนึ่งชุดที่พี่คัดมาที่มันใกล้เคียงกับข้อสอบจริงความยากนะคะง่ายสุดและยากที่สุดก็คือ ระดับความซับซ้อนก็เท่ากับสิ่งที่มีอยู่ในคอร์สแค่นั้นนะคะ ดังนั้นสิ่งที่พี่ต้องการจะให้พวกเราทำก็คือทำในคอร์สอะทำซ้ำๆวนๆซ้ำๆวนๆนะคะ มันสั้นคือ สิบสอง ชั่วโมง แต่อยากจะให้พวกเราอะทำซ้ำสักสามรอบ สี่รอบนะคะ น้องๆฟังรอบแรกอาจจะเข้าใจ ฟังรอบสองก็คือจำได้ ฟังรอบที่สามประยุกต์ใช้ได้เลยแบบนี้ ข้อสอบปีนี้เปลี่ยนไปไหม ไม่เปลี่ยนนะคะ คิดถึงพี่อิง โอ้ สวัสดีค่ะ ไม่เปลี่ยนค่ะ ล่าสุดเนี่ยมี น้องๆก็มาคุยกันนะคะ ก็ยังเจอชุดผู้ชายเข็นรถนะคะ เจอชุดคนที่ยกกระเป๋าบนเครื่องบินนะคะ เจอชุดผู้หญิงยืนข้างเชลฟ์ ก็ยังเจอชุดเดิมๆนะคะ ซึ่งก็มีเก็งข้อสอบอยู่นะคะ อยู่ในคอร์สนะ ก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ แล้วก็ ถามว่าถ้าน้องๆรีบจะทำยังไงนะคะ ถ้าน้องๆรีบก็สามารถเรียนในคอร์สนี้ได้ แต่อยากจะให้ละเอียดในการฟังในครั้งแรก ถ้าเรารีบนะ ในครั้งแรกเวลาเราฟังอ่ะ พี่อยากจะให้พวกเราอ่ะ ลอง short note เป็นภาษาตัวเองดูค่ะนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆก็ฟังพี่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ลองให้เวลามันนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ถ้าแบบอัดแน่นเต็มๆ ถ้าเราว่างเต็มๆอย่างเงี้ย สาม วันก็คือเรียนครบละ เรียนครบสองรอบเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆทำแบบฝึกหัดซ้ำซ้ำซ้ำ ขอเวลาแค่อาทิตย์เดียวอะค่ะ น้องๆจะเข้าใจทะลุปุโป่งเท่ากับที่ข้อสอบออกนะคะ คือมันจะ คอร์สเนี่ยไม่ได้ปูพื้นฐานขนาดที่ว่า A B C D หรือว่านามคืออะไร adjective คืออะไร คือพี่ไม่ได้สอนขนาดนั้นนะ คือพี่สอนอันที่พื้นฐานที่เฉพาะเอาไปใช้ในข้อสอบได้เลย แบบนี้ค่ะ เป็นเทคนิคที่ใช้ในข้อสอบได้เลยเท่านั้น ทีนี้น้องๆที่คุยกับพี่บ่อยๆอย่างเงี้ย คือข้อสอบมันมีอยู่หนึ่งชุดนะใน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 คอร์สนะคะ แล้วก็มีข้ออื่นประปรายน้องแจงสวัสดีค่ะ ดังนั้น ใครที่ทำข้อสอบเสร็จแล้ว เรียนเสร็จแล้วภายในไม่กี่วัน เราอยากได้ข้อสอบเพิ่มก็คือขอพี่ได้ตลอดเลยนะ มีน้องๆหลายๆคนเนี่ย โอ้โห ได้ข้อสอบไปเป็นพันข้อแล้วนะคะ แล้วพี่ใจดีถึงขนาดที่ว่าใครที่แบบตั้งใจจริงๆอ่ะน้องๆ คือขอแค่น้องๆตั้งใจจริงๆ แล้วก็ คุยกับพี่เถอะนะ <laughs> หมายถึงว่าไม่ต้องเกรงใจอ่ะ คือคุยกับพี่ได้เลยนะ แบบมีคำถามอย่างเงี้ยพี่ก็ตอบให้อยู่แล้วนะคะ น้องเฟียนสวัสดีค่ะ มีคำถามก็คุยกันได้โดยตรง ทีนี้ พอคนที่คุยบ่อยๆเนี้ย บางทีคือได้คอร์ส Read Me ฟรีนะคะ ได้คอร์ส Listening ฟรีนะคะ หลายๆคนยิ่งโดยเฉพาะคนที่เรียนคอร์ส วี ไอ พี อย่างเงี้ยนะคะ คอร์ส Ready to Read ก็แบบให้ฟรีไปก็มี เพราะว่าพี่เห็นว่าน้องทำแบบฝึกหัดในคอร์สมาเป็นสิบรอบแล้วอะทุกคน คือทำซ้ำจนมันไม่รู้ว่ามันจะต้องรู้อะไรเพิ่มแล้วอะน้องๆต้อง เอาข้อสอบอันอื่นมาทำบ้างแหละจนพี่รู้สึกว่าอ่ะ พอแล้วเอาข้อสอบอันอื่นมาทำบ้าง พี่ก็ให้ข้อสอบอื่นๆไปได้เลย ก็คุยกันได้ตลอดนะคะ ดังนั้นถามว่าถ้าคอร์สออนไลน์คอร์สนี้รีบได้ไหม รีบได้นะคะ แล้วก็เข้าใจแล้วมันจะเข้าใจไหมล่ะพี่อิง ก็อยู่ที่เราอีกที แต่พี่ในฐานะคนสอนนะคะ แล้วก็คนทำคอร์สขึ้นมา ก็บอกเลยว่าจะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะตอบคำถามทุกๆคำถามแน่นอนนะคะ เออทีนี้เมื่อกี้มันจะมีลงท้ายที่ว่าวิชาการกับวิชาชีวิต น้องๆคะ คือ หลักๆเลยนะ เออ อันนี้เหมือนแบบ เหมือนมาขายคอร์ส พี่ไม่ได้มาขายคอร์สนะน้องๆวันนี้ <laughs> พี่แค่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเออเป็นยังไงนะคะ เรื่องวิชาการกับวิชาชีวิตเนี่ย ถ้าใครที่เข้าไปเรียนในคอร์สแล้ว จะเห็นว่าในกลุ่ม booster ของเราเนี่ย พี่ไม่ได้สอนแค่ว่า เออ ไม่ได้สอนแค่ว่าเนื้อหาในคอร์สหรือสิ่งที่ต้องเรียนน่ะมีอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าจะสอนเรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยนะคะ แล้วถ้าเอามาเทียบกับ TOEIC เนี่ย พี่จะบอกว่าสิ่งที่พี่สอนในคอร์ส TOEIC นะคะ มันวิชาการมันคือส่วนหนึ่ง อันนี้คือส่วนจำเป็นเหมือนกัน แต่พี่รู้สึกว่ามันจำเป็นครึ่งๆนะสำหรับ TOEIC นะ ไม่ได้ว่าหนูจะต้องเก่งที่สุดในโลก หนูจะต้องเก่งภาษาอังกฤษที่สุดในโลก หนูถึงจะได้คะแนนเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ไม่ใช่นะคะ ทนสวัสดีค่ะ คือแบบนี้ค่ะน้องๆ คือคะแนน คือวิชา ไม่ใช่วิชา คือข้อสอบ TOEIC เนี่ย มันเป็นข้อสอบที่มีลักษณะเฉพาะตัว คำศัพท์เฉพาะตัว แล้วใช้สำหรับการทำงานเฉพาะกลุ่มนะคะ ดังนั้นมันเลยมีสิ่งที่ เหมือนกับว่ายังออกวนๆซ้ำๆ แล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆ เนื้อหา grammar ก็เป็นเรื่องเดิมนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่พี่ทำในห้องสอบเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่า ไม่ใช่แค่ว่า เอ่อ ใช้ความรู้ทั้งหมดอะ มันใช้ทั้ง วิชามารน่ะน้องๆ ในการทำข้อสอบอะ ทำยังไงให้ได้ไว เรา เราแปลไม่ได้ แล้วทำไมเราถึงได้คะแนนเต็ม เดี๋ยวเขาจะมายึดใบพี่หรือเปล่า คือเหมือนกับว่าพี่พอจะเดาโครงเรื่องออก ถ้าเขาพูดมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย พูดมาประมาณนี้ มันน่าจะตอบอะไร มันใช้ในการทำงานในชีวิตจริงนะน้องๆ เรื่องแบบเนี้ย เราไม่ได้เวลาเราไปฟังประชุมอะเอาง่ายๆ เวลาเราเข้าประชุมกับ กับที่ทำงาน การมั่วอย่างมีหลักการ อ่า มันคือวิชาชีวิตนะคะ ทำยังไงให้ทำได้ทันน่ะ ข้อสอบยาวเป็นหน้ากระดาษน้องๆดูอะ เนี่ย เนี่ย ข้อสอบเนี่ย เนี่ย ยาวแบบเนี้ย แล้วให้เวลาเราอ่ะ ห้านาทีแล้วให้อ่านหน้าแบบเนี้ย มันเป็นไปได้ไหมสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านภาษาอังกฤษมาก่อนอยู่ๆหนูต้องมาสอบ ดังนั้นมันต้องใช้วิชาชีวิตเข้าไปช่วย คือซื้อประสบการณ์ของครูผู้สอนนะคะ เพื่อที่จะ ให้ทำให้เราเนี่ย อ่านแบบเนี้ยแล้วเข้าใจได้ตอบได้ในเวลาที่สั้นที่สุดนะคะ อันนี้มันคือวิชาชีวิตนะที่ที่พี่ต้องการจะสอนพวกเรานะคะ ที่อยู่ในคอร์สอะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บหนูจะต้องรู้ว่า โอ้โห A and the โน่นนั่นนี่คือแบบรู้ลึกเลย มันจะไม่ใช่แนวนั้นนะคะ แต่มันจะเป็นคอร์สที่เป็นแบบติวเตอร์จริงๆสำหรับคอร์สของพี่นะ มันจะเป็นคอร์สที่สำหรับ เรียนเพื่อให้สอบผ่าน และทีนี้อันเนี้ยจริงๆถามว่ามันดีไหมนะคะ ส่วนตัวพี่เนี่ย เรียนเพื่อให้สอบผ่าน แต่เราสอบผ่านได้ก็เพราะว่าเรามีความรู้ระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าคะแนน TOEIC เนี่ย ถ้าใครไปสอบมาและยิ่งสอบซ้ำๆนะ ยิ่งคะแนนสูงๆนะ รู้เลยว่ามันไม่มีการฟลุกแน่นอน จาก สองร้อย มา สี่ร้อย ไม่มีทางฟลุก สี่ร้อย มา หกร้อย ไม่มีทางฟลุกแน่นอน แล้ว หกร้อย ไป แปดร้อย ไม่ฟลุกเลยค่ะ แปดร้อย จนได้เต็มอย่างเงี้ย ไม่มีทางฟลุก เราต้องมีความรู้เพิ่ม ใช่ แต่มันก็ต้องมีวิธีการ เทคนิค ในการที่จะทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นแบบนั้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้พี่พูดถึงตรงไหนนะ อ่า แล้วก็ ตรงเนี้ยมันจะต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ ในการที่แบบว่าไป อ่านหนังสือบ่อยๆ แล้วเราจับประเด็นตรงไหนนะ เราฟังภาษาอังกฤษบ่อยๆ เอ๊ะ เราจับประเด็นตรงไหนนะคะ น้องเป้บอกว่า โอ๊ย น้องเป้คิดถึงอ่ะ เรียกว่าทักษะการเอาตัวรอดใหม่พี่ ก็จริง ใช่นะคะ แล้วพี่จะบอกว่าอันเนี้ยถามว่าพี่มันเคยมีนักเรียนนะ ไม่ใช่นักเรียนแหละ เคยมีคนพูดกับพี่ พูดในเพจตั้งแต่ แรกๆที่พี่เปิดเพจนะ เขาบอกว่า โอ้โห ถ้าครูสอนสอนแบบเนี้ย นักเรียนก็สมองกลวงพอดี นะคะ นักเรียนก็ต้องเป็นคนไม่มีความรู้พอดี ฟังแล้วมันเจ็บใจมากๆ สำหรับคนสอนนะคะ พี่ก็รู้สึกว่า เฮ้ย นักเรียนเราจะไม่ได้ประโยชน์แบบนั้นจริงๆหรอนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วคือสิ่งที่พี่ต้องการจะทำก็คือว่า ทำให้น้องๆเข้าใจได้ง่ายที่สุด สิ่งที่พี่เจอมากกว่าการที่ว่า โอ๊ยสอนไปแล้วนักเรียนเจอสมองกลวงหรือเปล่าแล้วไปสอบ สิ่งที่พี่เจอก็คือว่ามันคะแนนแต่ละคะแนนไม่มีทางฟลุก น้องๆภูมิใจในตัวเองได้เลยว่าทุกคะแนนที่ตัวเองได้อะเกิดจากความรู้เราที่เพิ่มขึ้น ทีนี้ถ้าพี่ไม่ได้สอนจากระดับที่ง่ายๆก่อน หรือให้เทคนิคพวกเราไปก่อนอย่างเงี้ย น้องๆก็จะรู้สึกว่าโอ้โหภาษาอังกฤษทำไมยากจังวะ มันยากอยู่แล้ว TOEIC มันยากอยู่แล้ว แล้วภาษาอังกฤษคำที่พี่สอนยากไปอีก สมมุติพี่สอนว่า สมมุติพี่สอนว่า คำว่า hold นะคะ ที่แปลว่าจับถือเนี่ยนะคะ มันเป็นคำ สกรรมกริยานะคะ มันเป็นสกรรมกริยา มันเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมตามมารับ แล้วแทนที่พี่จะพูดว่าคำว่า hold น้องๆคะ มันคือถือ อ่ะ มันคือจัด ถ้าพี่บอกว่าเมื่อวานพี่ไปจัดมาค่ะ หนูจะเข้าใจไหมว่าจัดอะไร หนูต้องพี่ต้องบอกก่อนว่าจัดประชุม ดังนั้นมันต้องมีคำสักคำหนึ่งมาอธิบายมานิดนึง เอามาเสริมมานิดนึงให้เราเข้าใจ มันอาจจะต้อง พูดแบบนี้หรือเปล่า ให้เราเข้าใจอย่างเงี้ย แล้วน้องจะได้รู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันง่ายขึ้น ถ้าใครที่เรียนในคอร์สอย่างเงี้ยจะรู้เลยว่าพี่แทบไม่มีคำพูดว่าแบบ participle หรือว่า passive voice active voice um, noun clause adjective clause จะไม่ค่อยได้ยินคำแบบนี้ออกจากปากพี่นะ แต่สิ่งที่พี่อธิบายเข้าไปในคอร์ส สิ่งที่น้องรู้ว่าถูกทำ อ๋อ อันเนี้ยถูกทำ ถูกทำคือ verb to be บวก verb สาม คือจบถูกทำ แต่ไม่ได้มีคำว่า passive voice จริงๆ มันคือน้องมีความรู้แล้ว ซึ่งเป็นความรู้เรื่อง passive voice นั่นแหละ แค่พี่เปลี่ยนคำเฉยๆค่ะ และการที่ทำให้เราอ่ะเข้าใจง่ายมีเทคนิคอ่ะ มันก็จะทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการเรียน เราก็อยากจะเรียนอันที่มันยากขึ้น เดี๋ยวพอหนูเข้าใจพื้นฐานเสร็จนะคะ หนูพร้อมที่จะเรียนยากขึ้น เออเราก็จะได้เจอโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้น เราพี่ก็จะมีโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้นให้เราอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เราก้าว ก้าวหน้าในภาษาอังกฤษ ระดับก้าวคะแนนระดับเพิ่มเพิ่มขึ้นไป ใช่ไหม น้องเตยบอกว่าไม่กลวงนะ รู้สึกเรียนแล้วรู้เยอะขึ้นนะคะ เออ อ่า นี้บอกว่าพี่หญิงทำถูกค่ะ ช่วยชีวิต ก็ ก็คือเราก็สอบ TOEIC ให้ผ่านไปก่อนนะน้องๆ เราใช้เทคนิคนะคะ เราใช้เทคนิค เราใช้ประสบการณ์นะคะ จากพี่หรือจากเพื่อนๆนะคะ ที่เขาเรียนยิ่งใครที่เรียนคอร์สสดนะนะคะ เขาก็จะได้คุยกันน่ะ แล้วน้องก็จะได้ใช้ประสบการณ์ของเพื่อนเนี่ย เพื่อที่จะไป up คะแนนเรา พอคะแนนเรา up ขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราได้ก้าวเข้าไปในที่ทำงานแล้ว เราอยากจะพัฒนาขึ้น เราก็เริ่มมีกระจิตกระใจ <laughs> ที่จะอยากเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ เราก็ค่อยไปพัฒนาก็ได้นะคะ เรื่องการพูดนะคะ แล้วก็น้องๆก็สามารถจริงๆสามารถไปศึกษาเชิงลึกนะคะ เพิ่มเติมจากในบทเรียนที่พี่สอนก็ได้นะคะ เพราะว่าบทเรียนที่พี่สอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็สั้นที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้เรากระชับแล้วก็สั้นที่สุดเพื่อที่จะให้เราแบบผ่านให้ได้ไวที่สุดนะคะ โอเค ก็พี่รู้สึกว่าวิชาการก็สำคัญ แต่ว่าเทคนิคนะคะ คือวิชาชีวิตเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเหมือนกันในการสอบ TOEIC นะคะ มันเป็น speed test น้องๆ ฟังปุ๊บน้องๆต้องตอบเลยทันที โดยที่ไม่มีเวลาคิดมันต้องใช้ sense และการที่ใช้ sense นั้นน่ะ มันต้องถ้าคนที่ทำได้คะแนนจริงๆอ่ะ คือเขาอ่ะเรียนเรียนอินเตอร์มาก่อน ใช้ภาษาอังกฤษมาก่อนอย่างตัวพี่เองอ่ะ พี่เรียนเหมือนเรียนสองภาษา มันก็อีกนิดนึงมันก็จะอินเตอร์อยู่แล้วอ่ะ ก็คือเราฟังแบบนี้มาอยู่แล้ว ดังนั้น ความรู้ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นฐานที่ หนูไม่จำเป็นที่จะต้องมาเรียนอินเตอร์แบบพี่หรอก แต่หนูเอาเทคนิคของพี่ไปใช้ได้เลย เออ แบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเรียนสองแบบนะคะ ต้องเรียนทางวิชาการนะ อันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องฝึกฝน ทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็วิชาชีวิตก็ต้องทำนะคะ ก็ต้องเอาเทคนิคไปด้วย ไม่งั้นไม่รอดนะคะ ไม่งั้นน้องจะต้องใช้เวลานานมาก คอร์สหนึ่งเดือน คอร์สสามเดือน จริงๆพี่จะสอนยาวแบบนั้นก็ได้ ก็แค่สอนไปเรื่อยๆ น้องๆก็ซึมซับไปเรื่อยๆ แต่มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าข้อสอบจริงๆอ่ะ ไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ รักพี่อิง พี่อิงน่ารักที่สุด โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อั่งเปาอ่ะทุกคน วันนี้อ่ะเดี๋ยว น้องๆ พี่จะให้พิเศษนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้ แล้วก็เฉพาะใครที่เห็นไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ที่จะให้ อั่งเปาเนี่ย ให้ส่วนลด ห้าร้อย บาทในทุกๆคอร์สนะคะ หมดไปตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นนี้แล้วนะคะ เคล็ดลับรุธบอกว่าเคล็ดลับหรือหรือมั่วอย่างมีหลักการ จริงๆพี่จะบอกว่าการที่เรามั่วหรือว่ามัน ที่เราเรียกว่ามั่วอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ เขาไม่ได้มั่ว เขาโอเค เขามั่วอย่างมีหลักการ แต่ว่าหลักการนั้นคือหลักการที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ อย่างเช่นเวลาเราไปนั่งประชุมกับคนอย่างเงี้ย ถ้าเราไปนั่งประชุมกับแบบ เอ่อที่ทำงานอย่างเงี้ย แล้วในระหว่างนั้นน่ะ เราอาจจะได้ฟังบ้างไม่ได้ฟังบ้าง แต่เราจับจุดได้ แล้วเมนหลักตรงนั้นแหละ คือคำตอบที่เขาถามเราว่า วัตถุประสงค์ของบทความนี้คืออะไร วัตถุประสงค์ของการพูดครั้งนี้คืออะไร ปัญหาคืออะไร เราไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมด แต่เราต้องรู้ว่าปัญหาคืออะไร แล้วเขาเสนอวิธีแก้ยังไง จุดนั้นคือเป็นจุดวิธีที่จะใช้ในการฝึกฟัง ในการฝึกตีความ มันก็มีหลักการนะคะ ในการคิด ในการฟัง ในการจับจุด นะคะ เออ ประมาณนี้ โอเค นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เฉพาะใครที่เห็นไลฟ์นี้ พี่แจกอั่งเปาให้อีก ยี่สิบ สิทธิ์สุดท้ายนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะคอร์สนี้ คอร์ส Ready to Read คอร์สนี้อ่ะทุกคน ถ้าจะถามว่าพี่มี Masterpiece เนี่ย นอกจาก เสียดายสมัครก่อนหนึ่งวันอดลุ้นเลยค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวติดตามพี่ในไลฟ์ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะแจก เขาเรียกว่าแจกรางวัลสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจอยู่แล้ว ตอนนี้มีนักเรียนที่ลงคอร์สไปอย่างเช่นอ่ะน้องเตยอย่างเงี้ย เรียน วี ไอ พี นะ โอ้โห คอร์สจะหมื่นหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เรียน วี ไอ พี แต่ว่าเข้ามาดูไลฟ์พี่ทุกทุกครั้งทุกครั้งตอนนี้เก็บเงินได้หลายพันแล้วค่ะ บอกเลยเนี่ย เดี๋ยวถ้าน้องเตยยังอยู่น้องเตยสามารถ confirm เด็กได้ โอนจริงแจกจริงแจกไปถึงแฟนเขาโน่น เพราะว่าเขาลากแฟนเขามา ดูไลฟ์พี่ด้วยนะคะ ก็ได้รางวัลไปด้วยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าแจกแน่นอนได้ทั้งความรู้ได้ทั้งทรัพย์เนี่ยเนี่ยน้องเตยดูน้องเตยหัวเราะเนี่ยถ้าติดตามพี่อีกสักสองสามเดือนนะ คุ้มทุนค่ะเนี่ยน้องเตยบอกใช่ค่ะเห็นไหมคือแบบ ต้องการให้ทุกคนได้จริงๆนะคะ ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทุกอย่างไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ พี่รู้เท่าไหร่ขอให้น้องได้เท่านั้น พี่สำเร็จเท่าไหร่ขอให้น้องสำเร็จเท่านั้น เพราะว่าสิ่งที่สอนเนี่ยไม่ใช่แค่ว่า TOEIC นะ แต่ว่าใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะ แบบงานอื่นๆน้องๆก็สามารถทำได้ Ready to read นะคะ นอกจากคอร์สที่เป็นคอร์ส TOEIC เต็มรูปแบบที่พาน้องๆผ่านกันเป็นพันคนแล้วเนี่ย ผ่านเยอะที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ปีนี้เนี่ยพี่ตั้งใจทำคอร์สนี้ที่สุดหลังจากที่ผ่านการสอนมา สาม ปี รู้เลยว่าสิ่งที่น้องๆติดกันมากที่สุดคือ part เจ็ด part เจ็ดเป็น part ที่น้องๆจะต้องเพิ่มคะแนน part อ่าน part ฟังมันเพิ่มง่ายเพิ่มได้ แต่ part อ่านเนี่ยอ่านเท่าไหร่รู้หมดทุก grammar จ้ะคำศัพท์หนูก็รู้จ้ะแต่คะแนนขึ้นยากมากนะคะ เอาคอร์สนี้ไปเลย Ready to read คิดถึงพี่หญิงจังเลยน้องแก้ม น้องแก้มเดี๋ยวถ้าไปกรุงเทพเจอกันนะ เออนะเจอกันนะคะ นี่ อันนี้ ready to read นะคะ คอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์ส part อ่านที่จัดมาให้ทั้งหมด สิบ ชุดนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ข้อน้องๆ เกิน ยี่สิบ ชั่วโมง คือแค่หนังสือก็แพงกว่าคอร์สเต็มรูปแบบละ แล้วก็โอ้ผ่านได้เพราะพี่หญิงค่ะ ขอบคุณค่ะ หนังสือก็แพงนะคะจำนวนระยะเวลาที่สอนเนี่ย พี่ใช้เวลาเกือบเดือนนะน้องๆ ในการทำคอร์สนี้คือแบบ พูดละเอียดมาก แล้วเก็บทุกประสบการณ์ ทั้งที่ตัวเองทำข้อสอบที่เพิ่มคะแนนขึ้นมา และนักเรียน นะคะเก็บประสบการณ์จากนักเรียนที่เขาเรียน วี ไอ พี เรียนคอร์สสดเนี่ย บอกพี่ว่าปัญหาเขาคืออะไรอะไรยังไง พี่เอามาอธิบายให้ในคอร์ส Ready to Read ในคอร์ส Ready to Read คอร์สนี้นะคะ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ถ้าสมัครวันนี้นะน้องๆแคปไลฟ์นี้ไปนะคะ น้องๆจะได้อั่งเปานะคะ ลดทันที ห้าร้อย บาทอะทุกคน สุดๆไปเลยนะคะ คือคุ้มที่สุดนะคะสำหรับคอร์สนี้ในวันนี้ เพราะว่าเพราะว่าแค่หนังสืออะหนังสือเล่มนี้ก็ หกร้อยห้าสิบ แล้ว เยอะมากแล้วก็ไหนจะแบบ เขาเรียกว่าค่าเซิร์ฟเวอร์ค่าอะไรอีกนะน้องๆ คือพี่จะบอกว่าทำมาเพื่อจะพาพวกเราผ่านอีกให้ได้หลายๆพันคนน่ะ คือปีนี้เป้าหมายใหญ่มากนะคะ ดังนั้น ใครที่อยู่ด้วยกันนะคะ ในปีนี้ในเพจนี้เนี่ย รับรองว่าคะแนนปังๆแน่นอน แล้วก็จะพาพวกเราทำคะแนนให้ได้ไวที่สุด โอเคนะ เออ ก็จับมือกันไปนะคะ ก็จะมาเมาส์มาเมาว่า วิชาการก็ต้องรู้ แต่ไม่จำเป็นต้องรู้มากขนาดนั้น รู้แค่เท่าที่ข้อสอบออก แล้วพอแล้วเอาไปสอบนะ เอาความรู้นี้ไปสอบให้ผ่าน จากนั้นอยากได้คะแนนเท่าไหร่ เพิ่มเข้าไป อยากเก่งภาษาอังกฤษ อยากพูดได้ อยากสื่อสารได้ หนูก็ไปเรียนเพิ่มเติม เพราะหนูก็มีพื้นฐานระดับหนึ่งแล้ว จับใจความเป็น จับจับหลักการเป็นรู้คำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันน้องๆก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ทีนี้วิชาชีวิตจำเป็นอีกครึ่งหนึ่งเลย ก็คือการบริหารเวลายังไงนะคะ ใช้เทคนิคอะไรนะคะ ในการทำแต่ละ part เนี่ย มันจับยังไง หลายๆคนบอกมั่วอย่างมีหลักการ เออ มันมั่วกันยังไงอย่างมีหลักหลักการเนี่ย ไหนบอกว่า TOEIC มันไม่มีคะแนนฟลุกไง ใช่ พอถ้าน้องๆมั่วอย่างมีหลักการที่พี่สอนตรงนั้นแล้ว อันนั้นแหละจะเป็นจุดที่พาน้องๆเนี่ยไปฝึกฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตีความได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทุกๆคน ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ วันนี้วันตรุษจีนให้อั่งเปาอีก ยี่สิบ ที่สุดท้าย ตอนนี้มีน้องๆทักเข้ามาบอกว่าสนใจคอร์สนี้ที่เด้งเข้ามานะ ตอนนี้มาสามที่นั่งแล้วนะคะ ยี่สิบ ที่นั่งเท่านั้นนะน้องๆทุกคน โอเคก็ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ถ้าจะเอาความรีบก็เอามาลงที่พี่ได้ จะเอาความรักก็เอามาลงที่พี่ได้ค่ะ <laughs> แซวๆ มันใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะคะ โอเค ก็มาเจอกันเท่านี้ค่ะทุกๆคน ใครที่โรงเรียนทักกันเข้ามานะคะ แล้วก็ ขอให้แสดงความตั้งใจออกมาเถอะ น้องๆเรียนอะไรได้ถึงไหนพี่ให้เต็มที่นะคะ ไม่ถึงเป้าหมายไม่หยุดสอนนะคะ ห้ามบล็อกไลน์พี่ก็พอนะคะ <laughs> ฝันดีค่ะทุกคน ฝันดีฝันดี happy happy สำเร็จสำเร็จค่ะ